แล้วสร้างนิพพิทาญาณให้ปรากฏคือความเบื่อหน่ายเพราะอาศัยสังขารที่มีสภาพไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา และเพราะสังขารทั้งหลายเหล่านี้เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกเป็นของปฏิกูลน่าเกลียด เต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะ น้ำดีน้ำเสลดน้ำลายเป็นต้น เป็นของที่ไม่น่ารักไม่น่าพึงใจ ทำใจให้เบื่อหน่ายในสังขารแล้วก็ทำจิตใจให้เบื่อหน่ายในความเกิดในโลก เมื่อความเบื่อหน่ายปรากฏ เมื่อความไม่หวั่นไหวในสังขารปรากฏแก่จิต คือทำจิตให้อยู่ในอารมณ์เป็นอันเดียว เห็นว่าธรรมดาของสังขารมีความดับเป็นธรรมดา ความตายจะปรากฏในขณะใดเวลาใดในสถานที่ใดถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของสังขาร เมื่อสังขารตายแล้วจิตไม่ตายจิตย่อมท่องเที่ยวไปตามภพตามชาติต่างๆตามอำนาจผลของกรรม เมื่อความไม่สะทกสะท้านต่อความตายการแตกสลายของสังขารปรากฏ อย่างนี้เรียกว่าเราตัดสกายทิฏฐิคือกิเลสตัวต้นเสียได้ แล้วถ้าไม่มีความสงสัยในคุณพระรัตนตรัยมีความเชื่อถือในคุณพระรัตนตรัยได้อย่างยิ่ง คือมั่นใจว่าคุณพระรัตนตรัยช่วยเหลือให้พ้นจากความทุกข์คือพ้นจากอบายภูมิได้จริง พ้นจากความทุกข์อย่างอื่นด้วยอาศัยทำตนให้ถึงซึ่งพระนิพพานได้โดยคุณพระรัตนตรัย อย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้ได้ผลที่สองกล่าวคือตัดภาวะความลังเลที่ได้ในตัวที่สองเกือบจะเป็นพระโสดาบัน ในอันดับที่สามถ้ารักษาศีลห้าได้เป็นสมุจเฉทคือรักษาศีลห้าให้ทรงสภาพไม่ทำกิจศีลห้าให้ขาดไปด้วยอำนาจความตั้งใจ คือแต่จะเป็นการล่วงหรือละเมิดไปบ้างเพราะอาศัยการไม่ตั้งใจไม่ถือว่าเป็นการละเมิดศีล เมื่อรักษาศีลห้าได้เด็ดขาดอย่างนี้กลับมีความไม่หวั่นไหวในเมื่อสังขารจะแตกจะทำลาย พระพุทธเจ้ากล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นพระโสดาบัน